อบปลาดุกสูตรพื้นบ้านลำๆ เจ้า สูตรโซ้น้ำมันเนาะวันนี้นะ โอ้โห ป๋ากี่ตั๋วปะล่ำปะเหลือนะแม่ดู โอ้ นักขนาดเน่อวันนี้นะเจ้า อบปลาดุกหม้อๆ เนาะ หอมขนาด พอส้มน้ำมันนี่หอมเลย หอมเนาะ เหมาะเลยเนาะ จับละ ลำแล้ว หอมหอม สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะเยียะอบปลาดุกแบบพื้นบ้านเนาะ ก่อนจะไปรับชม เปิ้นๆ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกำเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลยว่าเปิ้นจะเยียะจาใดเจ้า เจ้า เครื่องเปิ้นก็จะมีจะไคร้เนาะ หรือว่าตะไคร้ หอมแดง หอมขาว ข่า ขมิ้นเจ้านี่ แล้วก็จะมีเม็ดผักป้อมเนาะ นี่เจ้า ใส่เม็ดผักป้อมลงไป ต๋ามด้วยจะไคร้เจ้า หอมแดง หอมขาว ข่า ขมิ้นเจ้านี่ ต๋ามด้วยเกลือเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะโขลกส่วนผสมหื้อเข้ากั๋นเลยเนาะเจ้า อันนี้จะเป๋นพริกเครื่องแก๋งอบปลาดุกของเฮาวันนี้นะเจ้า หอมๆ เนาะ ใส่ข่า ขมิ้นอย่างเงี้ยหอมๆ ต๋ามด้วยพริกแห้งป่นเจ้า หรือว่าจะใส่พริกแห้งเป๋นเม็ดก็ได้เจ้า ใส่กะปิลงมาเจ้า นี่เจ้า เทน้ำเปล่าลงมาในหม้อเลย เล็กน้อยนะเจ้า ใส่หมอกมาหื้อบอดีนี่เนาะ นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ตักพริกแก๋งเจ้ามาลงหม้อเลย นี่ เทน้ำล้างครกลงมาเจ้า นี่เจ้า พอน้ำแก๋งเดือดแล้วเนาะ เฮาก็ใส่ป๋าลงมาเลยเจ้า ดู โอ้โห ป๋ากี่ตั๋วปะล่ำปะเหลือนะแม่ดู โอ้ นักขนาดเน่อวันนี้นะเจ้า อบปลาดุกหม้อๆ เนาะ นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะปิดฝาไว้ก่อนเนาะ รอป๋าสุกเนาะ อี่แม่เปิ้นก็ตั้งหม้อแล้วก็เติมน้ำมันลงไปหน่อยนึ่งเจ้า วันนี้อบปลาดุกของเฮาจะเป๋นสูตรโซ้น้ำมันเนาะ โอ้โห นี่เจ้า อบปลาดุกของเฮา ตี้จริงอันนี้ก็สุกได้แล้วนะ ได้ตี้แล้วเจ้า ถ้าจะกิ๋นก็กิ๋นได้เลย แต่ว่าวันนี้อี่แม่เปิ้นจะเอามาโซ้น้ำมันแหมกำหื้อมันลำว่ะเจ้านี่ น้ำมันฮ้อน เฮาก็เอาหอมขาวลงมาเจียวกำ เสร็จแล้วเฮาก็เทอบปลาดุกของเฮาลงเลยเจ้านี่ ตางเหนือเปิ้นจะฮ้องโซ้น้ำมันอี้เนาะ หรือว่าเฮาจะเอามาผัดน้ำมันแหมกำเจ้า หื้อมันหอมอี้เนาะ แม่เปิ้นว่าแล้วแต่สูตร วันนี้สูตรโซ้น้ำมันเจ้า ตามด้วยอันหอมเปอแล้วก็ใบมะกรูดเจ้า แล้วก็ผักป้อมเจ้า นี่ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ใส่น้ำมันมาผัดเนาะ เฮาก็เอาผักหมู่นี้ลงก็คือจบแล้วนะเจ้า เติมชูรสลงไปเจ้า นี่ เออ มันใส่โซ้น้ำมันมันหอมแต๊นะ เพราะว่ามันมีหอมขาวเนาะ มันได้เจียวหอมขาวแหมหน่อย มันหอมขึ้นมาเลยเจ้า เปื้อนๆ เปื้อนๆ ลองทำได้ตึงสองสูตรนะเจ้า ถ้าเฮาบ่โซ้น้ำมันก็คือเป๋นอบปลาดุกตะกี้ก็คือสุกแล้วนะเจ้า อันนี้เฮาเอาเหมือนเอามาโซ้น้ำมันแหมหน่อย หื้อมันหอม หื้อมันลำเพิ่มขึ้นเจ้า ทำได้ตึงสองสูตรสองอย่างเลยเนาะ กิ๋นกับข้าวนึ่งก็ลำ ข้าวหุงก็ลำนะเจ้า เมนูนี้เนาะ ดู อุ้ย เดือดปุดๆๆ หอมๆ เลย เรียบร้อยแล้วอะ เดี๋ยวอี่แม่เปิ้นชิมกำ นี่ เรียบร้อยแล้วอะ ชิมแหมกำ อื้อหือ หอมขนาด พอส้มน้ำมันนี่หอมเลย หอมเนาะ เหมาะเลยเนาะ จับละ ลำแล้ว หอมหอม นี่เจ้า เรียบร้อยละ ตักใส่จานละ อื้อหือ น่ากิ๋นขนาดเน่อ เมนูนี่นะเจ้า ทำง่ายๆ เนาะ ใส่เครื่องก็บ่กี่อย่างเจ้า ตำๆๆๆ อบเรียบร้อยเลย ถ้าเฮาบ่โซ้น้ำมันก็คือกิ๋นได้เลยนะเจ้า แต่เอามาโซ้นี่มันหอมแหมอย่างเนาะ มันมีหลายสูตรนะเจ้าเนาะ ดู โอ้โห ดู โอ้ย หอมหวนขนาดเลย ส้มน้ำมัน มันโดนหอมขาวเนาะ ผัดมาแหมกำนะ มันหอม ดู ดูหน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดเจ้า ดูนี่ เรียบร้อยแล้วเจ้า โห เรียบร้อยแล้วเจ้า อบปลาดุกสูตรพื้นบ้านลำๆ เจ้า สูตรโซ้น้ำมันเนาะวันนี้นะ ตางเหนือเปิ้นก็จะฮ้องโซ้น้ำมันหรือส้มน้ำมันนี่นะเจ้า ก็คือเอามาเจียวกับน้ำมันแหมกำเนาะ มันก็เพิ่มความหอมมาแหมอย่างนะเจ้า ถ้าเกิดว่าใผบ่โซ้น้ำมันก็คือสุกก็กิ๋นได้เลยเนาะ สามารถใส่ผักแล้วก็กิ๋นได้เลย อันนี้เอามาใส่น้ำมันแหมกำนี่เหมาะเจ้า หอมขนาดเน่อ